เอานะครับคุณผู้ชมผมว่ามันเป็นการปั่นประสาทคนไทยมากกว่านะครับ หลังจากที่รัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยนะครับบอกว่า คนไทยเนี่ยอย่าเลือกอนุทินเป็นนายกนะครับ เพราะว่าจะได้ลดโอกาสการปะทะรอบที่3นะครับเหมือนแบบประมาณว่า อนุทินเนี่ยนะครับกระหายอำนาจอยากรบอยากอะไรนะครับคือพูดง่ายๆว่า ถ้าให้เลือกนะครับก็ให้มี2พรรคนะครับก็มีพรรคแดงกับพรรคส้มแทนนะครับก็ พูดง่ายๆว่าเพื่อไทยกับพรรคประชาชนนะครับ เพราะ2พรรคนี้นะครับไม่กระหายสงครามนะครับ อันนี้ก็คือทางรัฐมนตรีกัมพูชานะครับก็ได้มีการ เหมือนเป็นการออกมาบอกคนไทยนะครับหรืออาจจะโพสต์นะครับ คือผมว่าในความคิดเห็นของผมนะครับมองว่า มันกำลังปั่นคนไทยอยู่นะครับอันเนี้ย คือเราจะเลือกพรรคไหนเราชอบพรรคไหนเราก็จัดการสามารถทำได้ ตามที่เราต้องการตามที่เราชอบพรรคไหนเราเลือกพรรคไหนอยากเลือกก็เลือกเลยครับมันไม่จำเป็นต้องว่า ถ้าเลือกภูมิใจไทยเดี๋ยวจะกลับมาลบกันอีกรอบหนึ่ง หรือเลือกภูมิใจไทย จะลดโอกาสปะทะรอบ3มันไม่เกี่ยวหรอกครับคือตอนเนี้ย คือก็เห็นในชัดแล้วตอนที่ ตอนนั้นพรรคเพื่อไทยเป็น นายกนะครับ ทางคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเห็นไหม มันก็เกิดการปะทะกันมันก็มีการปะทะกันมีอะไรกันมันไม่เกี่ยวนะครับอันเนี้ย ในความรู้สึกนะครับผมว่า เรา ประเทศเรามีประชาธิปไตยนะครับเราสามารถที่จะเลือกใครก็ได้เข้ามาเป็นนายกนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย <coughs> ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะมีพรรคในใจอยู่แล้วที่จะเลือกใครนะครับแต่กัมพูชามันไม่เกี่ยวอะมันจะมาแทรกแซงมันจะ มาโพสต์หรือจะมาบอก ให้คนไทย <laughs> แบบ เหมือนแบบบอกคนไทยมันไม่ได้นะครับหรืออาจจะพูดลอยๆก็ได้แล้วเราอาจจะไปเห็นแล้วก็เอามาทำข่าวหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าก็ไม่น่าจะเสือกไงฝั่งนู้นน่ะ นะครับ เราไม่ต้องไปฟังมันอันนี้เรื่องจริงคือเราไม่ต้องไปฟังมันครับเพราะยังไงอ่ะ อธิปไตยของไทยมันก็คืออธิปไตยของไทยอยู่แล้วนะครับคุณล้ำดินแดนเข้ามาเราก็ต้องเอาพื้นที่คืน มันเป็นอะไรที่ถูกต้องอยู่แล้วแล้วทหารก็ทำถูกอยู่แล้วนะครับ นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิด ไม่มีทหารแล้วใครจะทำล่ะครับจริงไหมคุณผู้ชมมีความคิดยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันนะครับ
ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของทางช่องนะครับ